จะต้มจะนึ่งเห็นไหมเนี่ย
โอ้ย นี่เมื่อกี้เลย ปลานิลซักเกอร์
อืมนิน
อืม ไอปลาเนื้ออ่อนนี่เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
กด
กดอะ
เอาไปต้มไหมล่ะ
ไม่มีใครทำอ่ะปลาทำไม่เป็น
โอ้ย
เอ้ามันขึ้นมาไงนี่
ว่ามันโดดขึ้นมานี่ไอ้โง่ อย่างฉลาด
ลำบดอไงหมาฝึก
คู่เลยมันเข้ามาปล่อยอ่ะบอกโอ้ย
อืม มา
มันแม่
หมาฉลาดเห็นไหม
เหมือนมันรู้อะ พอเราจ้องกันปุ๊บมันรีบเข้าไปในกอไผ่เลย
อืม จะต้มแล้วป๋า
ปลาทับทิมอะ
มา
ไล่ก็ไม่ออกนะ
มา
ปลาเนี่ยมันไล่ก็ไม่ออกเอาจุ๊ม
มาแล้ว
กิน
นี่ได้อะนะ
เออ
โดนไหมน่ะโดนไหมน่ะ
โดน
ฮะ
ดูที่ โอ้ก็จะออก
น่าโดนน่าโดน
เฮ้ยตึงตึงมืออะ
ไม่โดนวะ
ตึงปะ
บอ
เอา
มันหลงดึกไง
เป็นฝูงเลยอยู่อะ
โดนน้ำแล้วมันเฉื่อยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้พี่ตุ่มจะเปลี่ยนแบบเป็นรถดูดอกแล้วเนี่ย
นะ ใช่ไหมแบบไรเงี้ยงเนาะ
อืม อืม อ่ะ ได้พี่
รอปากกายตรงนี้
นาน ครึ่งชั่วโมง
รอนิ่งๆเหรอ
นั่งรอจนเบื่อ
เออ
ตายอ่ะ
ลงต่ำหน่อย